มีช่วงไหนที่ขรุขระไหมครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เนี่ย
ช่วงแรกอาจจะเป็นช่วงที่ระหว่างที่เรายังพัฒนาระบบระบบยังไม่ launch ออกไปเนี่ยพอตอนเราจะ launch ระบบเนี่ยปีนั้นก็เราก็โดนรับน้องด้วยสถานการณ์ของบ้านเมืองโดยการที่เกิดน้ำท่วมใหญ่
ครับ
ที่ประเทศไทย
พูดถึง เมพ นะฮะอยากให้พี่ชัยเล่าถึงการทำงานหน่อยว่า เมพ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
เราเป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องการอ่านนะฮะ
ทุกวันนี้มีคนที่อยู่ในแพลตฟอร์มเป็นสมาชิกของเราในกี่คนแล้ว
ถ้าพูดถึงเป็นมุมของนักอ่านเนี่ยมีนักอ่านเนี่ยกว่า
ครับ
สิบสอง ล้านราย และถ้าพูดมุมของนักเขียนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีนักเขียนเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มเราเนี่ยกว่า สองแสน ราย
โอ้ คราวนี้การจะจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ได้เนี่ยยากขนาดไหนครับ
คือมันยากถ้าคุณไม่ได้เตรียมตัวแต่เนิ่นๆดังนั้นเราก็ถูกปรับระบบการทำบัญชีระบบ เอช อาร์ ระบบการจัดการภายในเนี่ยใหม่
รายการที่จะมาเปิดโลกการระดมทุนผ่านตลาดทุนที่มีหลากหลายรูปแบบ ผ่านเครื่องมือการระดมทุนในตลาดทุน กับผมแคนอาติรุธใน The Business Class Presented by LiVE Platform.